คือเก่าคือเก่าพี่น้องมาอีกแล้วมื้อนี้มาหาเชฟเบียร์ก่อนหน่อยนะเชฟฤทธิ์ไปเตรียมของอยู่ได้อย่างเชฟเบียร์มื้อน่ะ
ปิ้งมัมครับผม
ใส่ละมามา
เด็ก
อ๋อมาจากใดอะมามา
หม่ำชัยภูมิครับ
นอมชัยภูมิ
อืม
โอเค ยังอีกมาไหนเชฟเบียร์แนวย่างอ่ะ
ย่างลูกชิ้นครับผม
เออใส่ละ
หูหมู
กับอีหยังล่ะ
หูหมูครับผม
ใส่ละหูมัว
นี่
อืม
หมูย่างครับผม
เอารอเบิ่งครับว่ามันเป็นยังไง
รอเบิ่ง ตอนเสร็จไปละ
เดี๋ยว
อืม รอเบิ่งตอนกินครับผม
โอเค โอเคครับผม เอาเชฟฤทธิ์มาแล้วครับพี่น้องมาเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
ได้ยังมือน่ะ
วันนี้หลายเมนูมาเนี่ยอันนี้ก็
อ๋อ อันนี้เมนูยังเนี่ย
แกงขั่วหอยขม
โอ้เป็นแซ่บอ่ะ
แกงขั่วหอยขม
อืม
แต่ก็สิมี
นี่อะไรอ่ะ
ต้มยำกระดูกอ่อน
เออ ว่าไป
ต้มยำกระดูกอ่อนก็สิมีเมนู
อันนั้นนี่ยังถาดผักยังไง
ผักนี่เราไว้จะใส่แกงขั่วหอยขม
อ๋อเอาจัดจัด
ผักนี่ก็มีผักขมผักคุณเลิศคุณเลิศบอกแบบสุภาพว่าคุณเลิศ
เออ
คุณเลิศ
คุณเลือด
อืมใส่ บะเขือคืนบ้านเฮาจักหน่อยหนึง
เออ
อืมเพราะมันแซ่บ
จัดไป
นี่เฮาก็ได้เฮ็ดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็ใส่เลยบาดนี้ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ มือคือเก่า
นี่คือเก่า แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
เออ
หลายเมนูมื้อนี้หลายเมนู
โอ้เป็นแซ่บว่ะเชฟลิ้นเลย
แกงขั่วหอยขมมื้อนี้ มันสิออกรสชาติแบบ เค็มๆหวานๆอ่าเค็มหวานๆ
เค็มๆหวานๆพี่น้องเอ้ย จากที่เค็มเมียง น้ำเดือดระบอกเชฟลิ้น
เดือดแล้วเดือดแล้วบาดนี้ครับ อันนี้คือ ต้มกระดูกอ่อน
อ๋อ
ต้มยำกระดูกอ่อน
เอา จัดจัดจัด
น้ำเดือดแล้วก็ใส่เลย
อืม เออ
ใส่
สีสันคือเป็นตาแซ่บเลยวะ
ใส่เลยใส่ กระดูกอ่อนเลยใส่เลย
อืม ปรุงเครื่องแล้วบ่เนี่ยหรือว่า
ยังยังครับยังบ่ทันปรุง
อ่า โอ้เป็นแนวแซ่บๆมาเนี่ย ถึงบักหอยถึง
กับ
ของฝากจากชัยภูมิอ่ะ
กับข้าวไทยเนี่ยเด้อมื้อนี้กับข้าวไทยเนี่ย
สิปรุงเลยบ่เรื่องไหน
ยังยังครับปรุงบ่ได้ครับ
อืม
ถ้า
รอมันฟดตรงไหนกันเนาะ
เฮาปิดฝา แม่น มันเดือดจักหน่อยนึง
ได้เชฟเลียด ใกล้สุกไปเนี่ย
สิปรุงเครื่องสิปรุงเครื่องบาดนี้
มีอย่างแน่เนาะบัดเนี่ยปรุงเครื่องเนาะ
รายการน้ำน้ำนี่ละหมูสุกแล้วละ
โอ้ เดือดบูบูบูพี่น้องเอ้ยพูดล่ะ
กับตอนแรกเด้อพี่น้อง
ฮะมีอย่างล่ะ
ผงนัว
ใส่ไปไหนเนาะผงนัวนะ
บ่หลายบ่หลายดอกช้อนหนึ่ง
อืมเอา <laughs> ซ้อนหนึ่งจัดไป โอ้นัวของแท้เลยแหล้ว ยังละบาดเนี่ย
เพราะว่าเขาใส่อันข้างนอกไปแล้วก็ บ่ต้องใส่หลาย
น้ำตาลนิดหน่อยตี
น้ำตาลจักสองช้อนเพราะว่ามันออกรสชาติเปรี้ยวหวาน
โอเค
คันบ่ แซ่บมันก็ค่อยปรุงใหม่
อืม
เพราะว่าสูตรกับข้าวมันบ่ตายตัวหรอกครับพี่น้องสูตรกับข้าวนั่นน่ะ
เออ
มันมีสูตรตายตัวหรอกกับข้าวแล้วต้องสิเฮ็ดไป
ซิมเบิ่งอ่ะซิมเบิ่งดู เป็นจั่งใด ขาดหยังอ่ะขาดเหลือหยัง
เดี๋ยวสักหน่อยก็ได้
เออ เป็นไดเป็นไดเป็นได
โอ้ได้การได้การแน่บ้านเนี่ย
โอเค
เปรี้ยวหวานแล้ว
อืม ไปเป็นไงเชฟฤทธิ์ที่ใส่ผักที่มันน่ะ
ใส่ผักเนี่ยบานนี่แซ่บอะเด้
อ่า
แซ่บแล้วก็สิใส่ผักเนี่ยล่ะ
ว่าไป
ต้นหอมผักชีเฮาก็ใส่ไปเลย
อ่า
บังสุดท้ายเนาะ
นัว อย่างสุดท้ายละไป
ปิดแก๊สบาทเนี่ย
จะเป็นแต่แซ่บได้วะ ใส่ละของฝากจากชัยภูมิมาเอียงหัวหน้าฤทธิ์
ผมหลายอย่างหลายอย่าง
ใส่ละ
อันนี้บักหอย
อืม
หอยนี่ก็หน่อไม้นะครับหน่อไม้
อืม อันนี้ยังอ่ะ
ไก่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 บ้านเฮาไก่บ้านเฮา
โอ้ อันนี้ดิ
ที่เด็ดที่เด็ด
ที่เด็ดเปิดเพิ่งอ่ะ
สมไข่ปลาพี่น้องย่าฝากมาให้
ปาดทูกินเบิร์ดบลา
บ่เบิดกันดีเด็ด นี่ตัว ฝากผู้นั้นผู้นี้แน่กัน
อืม จัดไป
ของมักของมักสมไข่ปลาเนี่ยของมัก แซ่บคักกับบักพริกเนี่ย
ครับแล้วแล้ว
หูหมูครับผม
หูมัว ฮะเป็นไงเชฟยะ
เฮ้ยแซ่บเก่าเลยครับ
ยัง หูหมูเตีย
ครับผม
อืมหูหมูแล้วก็ยังมาดา
ตำบักหุ่งครับ
ทำหมูหุ้งเตียแต่ละหมูหุ้งอ่ะ
นี่
อืมโอเค
เตรียมไว้แล้ว นี่บักเกษตรน้อยมาจากบ้านครับผม
เออปกติน้อยมาจากบ้านท่านว่า
มาใช้ภูมิ
อืม เอา เป็นไง
อืม
อืม เป็นแต่เสียบเป็นแต่หยาบ <laughs> เป็นแต่หยาบเดี๋ยวว่าเป็นแต่หยาบเดี๋ยวเชฟเบียร์
หยาบเป็นเทียง เดี๋ยวเตะเข้าโกอย่างเดียว เตะเข้าโกอย่างเดียวครับรุ่นนี้
เออ อืม นะเชฟเบียร์เร็วแล้วบ่
ได้แล้วครับหั่นหมูหูหมูครับผม
อืม มานี่มานี่เฮ็ดหยังมาด่า
ตำบักหุ่งครับผม
เอาจัดไปจัดไป เอา เอามาห่วงเตี่ย
ครับผม
อืม
ใส่พริกตามใจมาครับผม
ฮะ
ใส่พริกตามมักครับ
อืมตามอายุรถเปียง
อืมโอ้ตามโยมกินได้เลย
<laughs> อ่ะมาไป
เผ็ดบ่
จังหน่อยเชฟเบียร์เอ้ยจังหน่อย
พอแล้วเจียนมาเลยเลย
ยังอีก
เจ้าใส่ถุงไปน้ำนั่นเลย
ฮะ
ต้มกินน้ำเนี่ย
จัดไปมือเนี่ยเชฟเบียร์ตำสมฮวงเนี่ยเนี่ย
นี่ครับผม เอาขี้เชียวไหมขี้เชียวไหม
เอาเชฟเทียดมาแน่เชฟเลียดเชฟเลียดเชฟเสียเทียดมาแน่
มีปลาร้าบ่ล่ะ
ปลาร้ามีบ่เชฟเลียด ปลาร้า ขอปลาร้าอย่างไรเด้อมาให้เชฟเบียร์ตำสมฮวงแน่เนี่ย
นึกปลุกกันดิ
ในปลูกใส่ล่ะ
โอ้
เนี่ย
ปลาร้าพันปี
โอ้ปลาร้ามันบริบแซ่บ
อาทิตย์
ปลามา
อ่าปลาร้ามาให้เชฟเบียร์นะครับ
โอ้ดู
โอ้ ใจเย็นใจเย็นเชฟเลียดเด้อ อืมใส่ละปลาร้าเชฟเบียร์ยกเบิ่งอ่ะ
แม่เหรียญ
แม่เหรียญสั้นว่าเอาไม่ได้โฆษณานะครับแต่ว่าแม่เหรียญ อืม จัดไป นี่บักฮุง เออมือเนี่ย อืม เบิ่งสีมือเชฟเบียร์นะครับตำส้มบักหุ่งมาเนี่ย แซ่บบ่แซ่บก็ว่ากันไป แซ่บบ่แซ่บก็เป็นหยังก็เชฟเบียร์
แซ่บบ่แซ่บบ่จีน
อืมบ่แซ่บดิ
ปูนป้าเท่าป้าพุ่น
ว่าไปว่าไปครับ
โอ้พริกป่น
โอ้ จัดไป ใส่อย่างแน่น่ะปรุงเชียงนะ
ตามมาครับผมผงนัว
อ่าตามมักอ่าปรุงนะว่าไป
นัวไปเลย
อืมนวลๆไปเลยสัก อืมอันนี้ดิ
น้ำตาลครับ
อ่าน้ำตาลจาก
น้อย มักไผ่มักมันครับ
อ่ามาแขวนมังมัน
บ่มักเขาก็บ่ใส่
อืมช้อนครึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้น้ำปลามองว่าน้ำปลาไหม
น้ำปลาบ่มีกันว่าแต่เชฟเลียดเชฟเลียดแปลน้ำปลามาให้เนี่ยเชฟเลียดเด้อ เชฟเลียด
น้ำปลาเนี่ย
น้ำปลาจากไหนเด้อเด้อ
ปลามันครับผม
น้ำปลามาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
อ๋อใส่หน่อยหนึง
อ่ะจัดไป
ใส่หมู
โอ้ที่ท่านเป็นตาแซ่บ หืม ปลาไป
สำนี้ละ
เอาบ่ตำเบิดบ่
ยังกินบ่เบิด
เอายังกินบ่เบิดสั้นเจ็บเบียร์บ่เอา ตามใจ อืม เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บมึงอ่ะ เอาสิมึง เจ็บเบียร์
นี่
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
นัวเก่าแล้วพี่น้อง
อืม
นัวเก่าครับผม
อ่าโอเค
แซ่บ
ดูแซ่บพี่น้องเอ้ย
ถึงแม่
ใช่ละซ่อนอ่ะ
เออ
อืมเป็นไงเชฟเลียด
แซ่บคือเก่า
เอ้ยเชฟเบียร์ได้ล่ะ
แซ่บเหมือนกันครับผม
อืมเอาจัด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 
กับของหลายอย่างแซ่บคือเก่า
หลายอย่างเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับสุดท้ายนี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ บ่าวอ๊อฟเขยอุบลนะครับ ครับสวัสดีครับ
เอา